คลิปนี้นำเสนอเรื่องราวของคาเล็บโอโคลี่นะครับ ก็มีเอเย่นต์ของโอโคลี่เนี่ยก็ออกมานะครับ บอกว่าเชื่อว่าครับคาเล็บโอโคลี่เนี่ยเป็นการย้ายทีมที่ ดีที่สุดนะครับ เหมาะสมที่มาเลสเตอร์ซิตี้ รวมถึงโอโคลี่ก็ ชีวิตในเลสเตอร์เนี่ยเริ่มจะดีขึ้นนะครับ ติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ ครั้งแรกด้วยในชีวิตของเจ้าตัว ถือว่า ดีมากๆนะครับสำหรับคาเล็บโอโคลี่ก็มาคุยกัน ก็เราลองมาแฟนเลสเตอร์ซิตี้อย่างเราเนี่ยหรือผมเนี่ยแล้วเรามาคุยกันว่า เอ้ยโอโคลี่เนี่ยเป็นไงบ้างมากับเลสเตอร์เนี่ยโอกาสพัฒนาเนี่ยมีเยอะไหมหรืออย่างนี้ แต่ว่า นัดล่าสุดเนี่ย <laughs> กับแมนยูที่ได้ลงเนี่ย ไม่ใช่ที่ในลีกนะ ในลีกคัพอะที่ส่งคืนให้บรูโน่อะนะอาจแต่ มันผิดพลาดกันได้ คนเราผิดพลาดกันได้ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ก็ฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน นะครับ ก็แน่นอนแหละว่าโอโคลี่เนี่ยนะครับ คือ มาจาก อตาลันตาเนอะนะครับเอเย่นเขาก็ออกมาบอกว่าเนี่ย คืออยากให้โอโคลี่เนี่ยถ้าอยากจะแบบติดทีมชาติเนี่ย ให้ เขาเรียกว่าอะไรดี ให้ไปหาความท้าทายใหม่ๆ รวมถึงทางด้านของสปาเลตติที่เป็นกุนซืออิตาลีก็เชื่อว่าการที่โอโคลี่ย้ายไปอังกฤษเนี่ยไปพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ย พัฒนาได้ นะครับ พัฒนาตัวเองพัฒนา เขาเรียกว่าอะไรดี ขีดความสามารถตัวเองที่อยู่กับ อตาลันตานะครับสำหรับเคเลบโอโคลี่เนอะนะครับ เพราะว่าตอนที่ถ้าใครจำกันได้เนี่ยโอโคลี่เนี่ย นะครับ คือ อยู่อตาลันตาแล้วก็ ปล่อยยืมนะ คือไม่ได้มีโอกาสกับอตาลันตานะ ปล่อยยืมไปโฟรซิโนเน่นะครับ ถึงแม้ว่าโฟรซิโนเน่จะตกชั้นเนี่ย ก็ทีมเดียวกับนี่นี่แหละ ทีมเดียวกับมาทิอัสซูเล่นี่แหละ นะครับ แต่ต่อให้โฟรซิโนเน่จะตกชั้นเนี่ย แต่ฟอร์มส่วนตัวของโอโคลี่เนี่ยก็ดีมากๆนะครับ และเขาก็บอกว่าเนี่ยนะครับเอเย่นเนี่ย believe the Italian defender start life at Leicester City เนี่ย he made the right choice ก็คือแบบว่าเป็น ทางที่ เขาเรียกว่าอะไรดี ถูกต้องนะครับที่มาเลสเตอร์นะครับ นะ แล้วก็เขาก็ได้ลง มี clean sheet กับเลสเตอร์แล้วด้วยก็คือเกมกับบอร์นมัธนะทุกคนนะครับ ถ้าใครจำมาได้ที่ชนะ 1-0 นะครับ ซึ่ง เอเย่นเขาก็บอกว่านะครับ ซัมเมอร์เนี้ยเป็นซัมเมอร์ที่อาจจะดีที่สุดในการที่เป็นเอเย่นของคาเลบโอโคลี่เลยนะครับ เพราะโอโคลี่เคยบอกว่า คือก่อนหน้านี้ตัวเลือกก็คือฝรั่งเศสเยอรมัน แต่ถ้าเป็นความฝันสูงสุดเนี่ยอยากไปพรีเมียร์ลีกกับทีมไหนก็ได้นะครับ และเลสเตอร์ก็ไอ้นี่มาเลยนะครับเลสเตอร์ก็สนใจนะครับเอเย่นบอกว่าโอโคลี่ไม่คิดเลยไม่คิด twice didn't think twice คือไม่คิด2ครั้งเลยคิดครั้งเดียวแล้วไปเลยนะครับ และเพียงแค่5วันเท่านั้นนะทุกคน5วันเท่านั้นครับสโมสรทั้งสองสโมสรก็ตกลงกันเรียบร้อยเลยด้วยราคา13ล้านปอนด์นะครับ และก็เอเย่นก็บอกว่า ทางด้านของลูเซียโน สปาเลตติเนี่ย กุนซือทีมชาติอิตาลีเนี่ยก็ติดตามโอโคลี่กับเลสเตอร์ด้วยคือเขาพยายามจะสื่อว่าพอโอโคลี่มาเลสเตอร์เนี่ย มันทำให้มันเหมือนมีแสงนะครับพี่แซง <laughs> ไม่ใช่นะครับมีแบบว่าสปอตไลท์มาส่องที่ โอโคลี่นะครับ นะ แล้วก็เอเย่นเขาได้ออกมายืนยันว่าโอโคลี่เองก็อยากที่จะไอ้นี่ด้วยนะครับ อยากที่จะ มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นแล้วก็มีประสบการณ์ใหม่ๆนะครับสำหรับ คาเล็บโอโคลี่นี่ก็คือจากเอเย่นที่เขาสัมภาษณ์แต่ทีเนี้ยเรามาลองพูดกันดีกว่าว่าทุกท่านตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับคาเล็บโอโคลี่ คือเอาอันนี้ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าโอเคแหละโอโคลี่เนี่ยมีความเร็วนะครับ คือแต่สิ่งที่มันจะมักจะเป็นปัญหาแต่ผมว่าพัฒนาได้นะ มันมักจะเป็นแบบ ปัญหาหรือมันมักจะเป็นแบบสิ่งที่เป็นจุดอ่อนแล้วกันไม่ใช่ปัญหาหรอกก็คือการประกบตัวคือความเร็วความดุดันแข็งแกร่งมีตามสไตล์อิตาลีนะครับ แต่ว่าการประกบตัวหรืออะไรเงี้ย ยังเป็นจุดอ่อนของคาเล็บโอโคลี่อยู่นะครับถ้าเห็นชัดๆเลยก็คือเกมกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ไปประกบคริสวูดนั่นแหละพอเจอกองหน้าเขี้ยวๆอย่างคริสวูดที่อยู่ในอังกฤษมานานเนี่ยมันก็เลยทำให้เห็นเลยว่าโอโคลี่เนี่ยต้องปรับตัวนะครับแต่เชื่อว่ามันพัฒนากันได้นะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยสำหรับคาเล็บโอโคลี่นะแล้วก็เรื่องของ speed บอลที่ว่าโอโคลี่เนี่ยต้องแบบดีกว่านี้หน่อยแต่สิ่งที่เราเห็นเลยของโอโคลี่คืออะไรข้อดีที่เราเห็นนะเราจะพูดแต่ข้อเสียไม่ได้ต้องพูดข้อดีหน่อยความเร็วรวมถึงมีการจ่ายบอลแนวลึกที่เยอะมากตอนโอโคลี่ได้ลงอ่ะ สำหรับคาเล็บโอโคลี่อ่ะทุกท่านก็รู้สึกอย่างไรกับโอโคลี่ก็มาได้ก็ผมก็ดีใจนะที่เขารู้สึกว่ามันเป็นข่าวที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกตื้นตันใจในฐานะแฟนเลสเตอร์ว่าเอ้ยมีนักเตะที่เขาอยากมาเลสเตอร์ว่ะที่ใจมาว่ะที่เขาคิดว่าการมาเลสเตอร์เนี่ยคือตัวเลือกที่ถูกต้องอ่ะ มันเลยทำให้แบบได้ใจแฟนๆนะครับเซ็นสัญญา5ปีนะคาเล็บโอโคลี่อ่ะ นะครับถึงปี 2029 อ่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เอาเว้ยก็อย่างน้อยมีนักเตะที่ เพื่อ มาเพื่อจะสู้เพื่อสโมสรนะครับทุกคนประมาณนั้นยังไงก็ คอมเมนต์มาได้ว่าคิดอย่างไรเกี่ยวกับคาเล็บโอโคลี่ก็อยากให้โอโคลี่พัฒนานะเอาแบบประสบการณ์จากทีมชาติอิตาลีก็มาช่วยเลสเตอร์อีกทีนึงนะครับแล้วก็อยู่กับเลสเตอร์ก็เล่นให้ดีเพื่อจะได้มันก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยอ่ะก็คือแบบว่าพอเล่นกับเลสเตอร์ดีก็ไปอิตาลีพอได้ประสบการณ์ก็กลับมาช่วยเลสเตอร์นะครับ ประมาณนั้นเลยก็ ดีใจนะครับที่มีโอโคลี่นะครับก็หวังว่าจะพัฒนาแล้วก็ ในอนาคตอาจจะเป็นกองหลังระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกได้สำหรับโอโคลี่มี potential ผมมั่นใจครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะช่วงนี้พักเบรกทีมชาติก็เวลาไม่ค่อยมีเรื่องอะไรแต่ถ้ามีประเด็นอะไรผมก็รีบมาอัดคลิปมาคุยทุกคนเลยนะครับกี่โมงเนี่ยตอนนี้เนี่ย9โมงนะครับวันอาทิตย์นะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับสำหรับการรับชมและติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้ส่วนนี้ตัวเมย์ต้องลาท่านไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับฝากกด sub ด้วยนะ